ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเฉลยข้อ 148 ซึ่งมีฟังก์ชันนะคะมา อยู่ในรูปของลำดับด้วยนั่นก็คือรูปของเมทริกซ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในลักษณะที่โจทย์นะคะลำดับเป็นเมทริกซ์เนี่ยนะคะเราจะต้องนะคะหาหรือมีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างจากโจทย์ข้อนี้บอกว่ากำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆโดยให้ an เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ตามโจทย์ที่กำหนด และ an นะเท่ากับ det ของ an นะค่าของลิมิต an เท่ากับข้อใด นะโจทย์ข้อนี้คือต้องการให้หาค่าลิมิตของ an ซึ่งจะเห็นว่า an นั้นอยู่ในรูปของเมทริกซ์2คูณ2นั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเราจะหาลิมิตของ an ได้นะคะ an ถูกกำหนดไว้ด้วยว่า an นั้นนะจะต้องได้มาจากในส่วนของ det an ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มค่ะว่าเรื่องของ det ในเมทริกซ์นั้นนะคะเด็กๆนะคะพอจะจำได้หรือไม่งั้นเราไปทวน det ก่อนนะคะ det an เนี่ยเราจะหาได้อย่างไรค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งหน้าต่างตรงนี้นะคะเราจะไปทำการหา det นะคะก่อนว่าความรู้เดิมของเรานะคะ det นั้นเราหาอย่างไรสมมติว่าให้เป็น det A นะคะเป็นเมทริกซ์นะคะขนาด2คูณ2นะคะให้เป็นขนาด2คูณ2นะคะ คุณครูสมมติให้นะคะ det A นะคะมีนะสมาชิกที่อยู่ในแถวและหลักคือ A B C และ D แบบนี้นะคะดังนั้นวิธีการหา det ก็คือนะคะที่เราเรียนมาแล้วนะเราจะใช้การคูณทแยงนะคะโดยแนวบนนะคะเราจะคูณจาก B ไปหา C ผลลัพธ์ที่ได้นั้นนะคะจะมีเครื่องหมายลบนะคะ รออยู่นะนี่คือ1ก้อน จากนั้นในส่วนของนะคะมิติตัวต่อไปในเมทริกซ์ก็คือสมาชิก A กับ D นะคะคูณไขว้กันนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะผลคูณก้อนนี้จะเป็นบวกรออยู่ นะเด็กๆถนัดนะคะจะใช้ก้อนลบหรือก้อนบวกในการ หาคำตอบก่อนก็ได้นะคะคุณครูจะพาให้ดูก้อนบวกก่อนนะคะว่า det A ของเราเนี่ยนะคะถ้าตามโครงสร้างมิติ2คูณ2นะสมาชิก A B C D เนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นเวลาที่เราจะหา det นะคะบรรทัดต่อไปเราไม่ต้องเขียน det แล้วนะคะเราก็จะเริ่มก้อนบวกก่อนก็คือ A คูณ D นั่นเอง A คูณ D นะคะ A คูณ D นะคะจากนั้นก็ตามด้วยนะคะชุดข้างบนผลคูณด้านบนนะคะก็คือลบของ B คูณ C ทั้งนี้ A B C D ก็เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะนี่ก็คือวิธีหา det A ดังนั้นเรากลับไปดู AN ของเราที่กำหนดให้เป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ดังนั้นเราจะมาเริ่มหา det A นะคะกันก่อนนะคะวิธีทำค่ะ solution ค่ะ det an ในที่นี้เราเปลี่ยนนะคะเป็น an คือลำดับที่เขากำหนดให้ นะคะ อันนี้อาจจะใช้ตัว อักษรใหญ่หรือเล็กนะคะครูใช้ตาม det เขาก่อน นะคะจากนั้นเราจะเห็นว่านะคะเจ้า det an เนี่ยนะคะเราจะได้ an ออกมา นั้นเราก็ไปดูซิว่านะคะเมทริกซ์ของเรานั้นเราจะคูณนะแนวทแยงด้านบน นะคะนะผลลัพธ์เป็นลบของผลลัพธ์ของก้อนนี้นะคะชุดนี้ แล้วก็คูณในแนวทแยงลงนะคะผลลัพธ์เป็นบวกนะคะของชุดนี้เราจะดูชุดที่เป็นบวกก่อนนะคะก็คือนะคะนำเอา n นะโทษค่ะ 2n บวก3นะคะคูณกับเศษ1ส่วน n นี่คือผลคูณด้านล่างนะคะ ต่อไปค่ะนะเราจะใช้ผลคูณในแนวทแยงด้านบนก็คือลบของ n บวก5คูณกับลบ2ส่วน n จากนี้ไปนะคะเด็กก็ใช้ความรู้เรื่องพหุนามอาจจะคูณเข้านะคะหรือ อาจจะจัดการคูณในรูปพหุนามให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นต่อไปนะคะเราใช้คูณพหุนามคุณครูก็จะนำเอา 2n บวก3นะคะคูณด้วย1ส่วน n ดังนั้นนะคะเวลาเราคูณเข้านะคะจะเห็นว่าชุดหน้าก็จะเป็น 2n หารด้วย n นะคะชุดหลังก็จะเป็น3ส่วนด้วย n นะคะ ขั้นต่อไปสังเกตชุดหลังเนี่ยนะคะผลคูณระหว่างชุดบวกกับชุดลบจะเห็นว่ามีเครื่องหมายที่ซ้อนกันอยู่งั้นเราก็จัดการกับเครื่องหมายก่อนลบคูณลบก็จะเปลี่ยนเป็นบวกนะคะเครื่องหมายไปแล้วจากนั้นก็นำ2ส่วน n นะคะเข้าไปคูณด้านใน นะคะ2ส่วน n คูณกับ n นะคะ2ส่วน n คูณกับ n นะคะ n กับ n สามารถตัดทอนกันได้เราก็จะเหลือบวก2นะคะต่อไปค่ะนะ2ส่วน n นะคะเราไม่ใช้เครื่องหมายลบแล้วนะคะเรากระทบเครื่องหมายไปแล้วก็จะเป็นบวกด้วย10ส่วน n นะคะชุดหน้าสามารถตัดทอนได้ก็จะเหลือ2บวกด้วย3ส่วน n บวกด้วย2บวกด้วย10ส่วน n ใช้ความรู้พหุนามนะจัดการทำให้เป็นรูปผลสัมฤทธิ์อีกครั้งเราก็จะได้4บวกด้วย3ส่วน n บวกด้วย10ส่วน n แล้วก็จะนำไปหาลิมิตของ an ที่ผ่าน det an มานั่นเองดังนั้นขั้นต่อไปเราก็จะ take limit นะคะทั้งซ้ายและขวานะคะอันนี้คุณครูพาเขียนแบบละเอียดก่อนนะคะมีอะไรบ้างเราก็คัดลอกลงมาก่อน แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องของลิมิตค่ะ ลิมิตสามารถเข้าไปนะคะ ตรวจสอบลิมิตนะคะว่าลู่เข้าหรือลู่ออกทีละชุดได้นะคะจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วดังนั้นลิมิต4นะคะลิมิต4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในคลิปนี้คุณครูจะเขียนแบบละเอียดเข้าไปหาทีละตัว นะคะ3ส่วน n นะคะ แล้วก็บวกด้วยลิมิตของ10ส่วน n ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะเด็กๆนะคะลองหาทีละชุดได้เลยค่ะ ลองดูสิคะว่าได้คำตอบตรงกับครูไหม ลิมิต4ก็จะได้4นะคะลิมิตของ3ส่วน n หรือ3นะคะมาไว้ด้านหน้า นะคะนำ3มาไว้ด้านหน้า ค่ะ3มาไว้ด้านหน้าครูลบนิดนึงนะคะ นำ3มาไว้ด้านหน้าให้เห็นรูปชัดว่าจริงๆแล้ว3ส่วน n เกิดจาก3คูณด้วยเศษ1ส่วน n พอเราแยก3ไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะ1ส่วน n ชัดขึ้นแต่ใครที่สามารถหาลิมิตได้ตั้งแต่3ส่วน n เลยก็สามารถทำได้นะคะลิมิต10ส่วน n ถ้าเรานำ10คือค่าคงตัว10ไปไว้ด้านหน้าลิมิต นะคะเราก็จะเห็น1ส่วน n อยู่ด้านหลังนะคะถ้าเราใช้ความรู้ทฤษฎีย่อยๆนะตั้งแต่เราเรียนมาตอนแรกๆนะคะผลลัพธ์ที่ได้อะไรบ้างนะคะนี่ผลลัพธ์เป็น4เหมือนเดิม อันนี้3คูณด้วยลิมิตเศษ1ส่วน n ก็คือ0ใช่ไหมคะ อันนี้ก็10คูณด้วยลิมิต1ส่วน n ก็เข้าใกล้0นะคะผลลัพธ์ที่เราได้นะคะสำหรับลิมิต an ของโจทย์ข้อนี้ก็คือ4นั่นเองซึ่งส่งผลให้ลิมิตนะคะของ an ที่ผ่าน det an มานะคะมีค่าเท่ากับ4ถือเป็นลำดับลู่เข้าหรือ convergent นะสำหรับข้อนี้นะคะลู่เข้าหรือ convergent sequence ค่ะดังนั้นเราไปดูซิว่าข้อนี้ตอบตัวเลือกไหนคะคำตอบก็คือนะคะคำตอบก็คือข้อที่1นั่นเองค่ะ ค่ะก็ลองไปทบทวนดูนะคะสวัสดีค่ะ